สวัสดีค่ะ มาพบกับนัตตี้เช่นเคยนะคะ ที่ Channel M&N FORD วันนี้นัตตี้จะพานะคะมาชมในตัวแคปที่มาพร้อมกับชุดแต่งเต็มกันบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น XL Plus นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตร เดี๋ยวนัตตี้พาชมกันนะคะว่าคันนี้นัตตี้ได้ตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมชุดแต่งกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนัตตี้ด้วย และที่สำคัญเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยค่ะ ไม่รอช้านะคะ เรามารับชมกัน เริ่มจากในส่วนของทางด้านหน้านะคะ ตัวนี้นัตตี้จะเปลี่ยนให้เป็นกระจังหน้าในแบบของ Raptor นะคะ ชิ้นงานจะมาเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมกับฟอนต์นะคะ F F O R D สีดำตัดด้วยกันกับสีขาว ตกแต่งความสวยนะคะ เข้าไปให้อีกในส่วนของตัวกระจังนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ให้ทั้ง สาม จุดเลยนะคะสำหรับตัวนี้ ถัดมาในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเป็นตัวอักษรอะคริลิกนะคะ เป็นสีดำเงาคำว่า Ranger นะคะ ก็เพิ่มความสวยให้กับทางด้านฝากระโปรงนั่นเอง ต่อมาทางด้านบนนะคะ คันนี้จัดติดตั้งให้เป็นสกู๊ปฟิตนะคะ สัญลักษณ์เด่นๆของเขาเช่นเคยนะคะ จะเป็นน้องแรดน่ารักน่ารักอยู่ตรงนี้เลย จัดทำให้เป็นสี two-tone นะคะ ก็คือสีขาวสีเดียวกับตัวรถ ตัดด้วยกันกับตัวสีดำด้านนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวสกู๊ปฟิตนะคะ เขาจะมีขนาดที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ใหญ่เลยนะคะสำหรับสกู๊ปตัวนี้ ถัดมาทางด้านล่างนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวกันชนหน้านะคะนัตตี้จัดติดตั้งให้เป็นกันชนหน้าเหล็กของ HAMER มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงค่ะ ตัวนี้เลย ในส่วนของตัวกันชนเหล็ก HAMER นะคะ เขาจะมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์มาให้ด้วยเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้นัตตี้จัดติดตั้งเพิ่มให้เป็นไฟตัดหมอกมาให้ด้วยเลยค่ะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของตัวไฟหน้ากันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จัดทำให้กับลูกค้าเป็นไฟหน้ามัดแต่งเต็มระบบเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟมัดแต่งสามคีบนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟ Daytime Running Light หรือไฟเลี้ยวแบบวิ่งนั่นเองนะคะ ตัวนี้ด้านในจะเป็นวงแหวนแบบวงกลมนะคะ เป็นไฟวงแหวนแบบวงกลมเนาะตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี สีขาว ส่วนลูกแก้วนะคะสำหรับคันนี้จัดทำให้เป็นสีแดงค่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถกันนะคะ ติดตั้งเพิ่มให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อหมุดสีดำด้านนะคะ ขนาด หก นิ้ว ตัวหมุดนะคะ จะเป็นหมุดหลอก จะไม่เจาะตัวถังรถของลูกค้าแต่อย่างใด การติดตั้งงานนะคะ จะติดตั้งด้วยกาวชนิดพิเศษนะคะ แล้วก็ยิงซิลิโคนเก็บงานให้ลูกค้าอย่างเรียบร้อยเลยค่ะ ต่อมานะคะ มาดูในส่วนของ แม็กยางกันนะคะ ก็เพิ่มความออฟโรดเข้าไปให้กับตัวรถอีกนะคะสำหรับคันนี้นัตตี้จะเปลี่ยนให้กับลูกค้าเป็นแม็กยางออฟโรดนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ ในส่วนของตัวแม็กนะคะ จะเป็นแม็กลายดอกไม้ ตัวยางนะคะจะเป็นยางมอนเตอร์ เอ ที สอง นะคะ ซีรีส์ยางของเขาจะอยู่ที่ สองหกห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ยาง เอ ที เนี่ยก็จะเป็นยางที่สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลย ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางลุยนะคะ ในส่วนของตัวแม็กยางเนี่ยนัตตี้ก็มีให้ลูกค้าเลือกนะคะ มากมายหลายลายหลายแบบเลยค่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวสติกเกอร์สาดโคลนนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นสติกเกอร์สาดโคลนลายนี้เลยนะคะ ตกแต่งเป็นชื่อลูกค้าแล้วก็คำว่า Ranger นะคะ ในส่วนของสติกเกอร์นัตตี้มีให้ลูกค้าเลือกนะคะ มากกว่า หนึ่งร้อย ลายเลย หรือลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้สติกเกอร์ที่ไม่ซ้ำใคร เป็นแบบของตัวเองนะคะ บอกนัตตี้ได้เลยค่ะนัตตี้จัดให้ได้นะคะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะ จัดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลยนะคะ ทางด้านบนนะคะ ติดตั้งให้เป็นราวหลังคาสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มความเท่และความหล่อให้กับตัวรถเท่านั้นนะคะ ลูกค้าลูกค้าไม่สามารถไปโหนหรือว่าติดตั้งในส่วนของตัวฐานแหลกได้นะคะ ตัวนี้จะไม่ได้เจาะกับตัวถังรถแต่อย่างใดเลย เบ้ารองมือเปิดจัดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยนะคะ ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนนั่นเองค่ะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของตัวบันไดนะคะ จัดติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ เป็นบันไดเหล็กของ แอล เอ็ม นะคะ มาพร้อมกับตัวตะแกรงรังผึ้งตรงนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของการกันลื่นให้ด้วยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าเป็นบันไดเหล็กขณะที่ฝนตกหรือโดนน้ำเนี่ยจะลื่นไหมนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นในส่วนของตัวรังผึ้งช่วยในเรื่องของการกันลื่นมาให้ด้วยเลย แล้วก็รับน้ำหนักได้ดีด้วยนะคะสำหรับบันไดเหล็ก ถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นข้อฝาถังน้ำมันนะคะ ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนเช่นเดียวกันค่ะ ทางด้านท้ายนะคะ ติดตั้งคิ้วล้อมาให้อย่างเรียบร้อยเลยเหมือนกันนะคะ ถัดมาทางด้านบนกระบะ liner นะคะ ติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลยนะคะ จากศูนย์นะคะ ติดตั้งจากในศูนย์เลย ถัดมาทางด้านบนจะเป็น roll bar เหล็กแบบแขนยาวนะคะ ของฮาเกนมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็จะมีเป็นไฟส่องท้ายกระบะมาให้ด้วยนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ ในส่วนของตัว roll bar เหล็กก็ ใช้งาน ได้ผูกของรัดของนะคะ ตัวนี้ได้เลย ต่อมานะคะเรามาดูในส่วนของไฟท้ายกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี รูปตัว J นะคะ มาพร้อมกับโคมไฟรมดำเพิ่มความสปอร์ตหรูหราให้กับทางด้านท้ายของตัวรถด้วยนะคะ ในส่วนของฝากระบะท้ายนะคะนัตตี้จัดติดตั้งให้เป็นตัวนี้จะเป็นข้อฝากระบะท้ายหรือกาบฝากระบะท้ายนั่นเองนะคะ ตัวนี้ ชิ้นงานเขาจะมาเป็นสีดำด้านนะคะ ในส่วนของตัว front นะคะ Ford ตัวนี้จะเป็นสีขาวคือสีเดียวกับตัวรถนะคะ ถัดมามาดูในส่วนของตัวกันชนท้าย ตัวนี้จะเป็นกันชนท้ายเหล็กของ King นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะคะ ตัวนี้แล้วก็ติดตั้งเพิ่มให้ตัวนี้จะเป็นหัวบอลลากจูงนะคะ สามารถลากจูงใช้งานได้จริงนะคะ การติดตั้งงานจะยึดติดด้วยกันกับแชสซีของตัวรถเลยค่ะ เดี๋ยวนัตตี้จะพาไปชมทางด้านในของแคปกันนะคะว่าห้องโดยสารกว้างขวางขนาดไหนเนาะ ก่อนที่จะไปดูความกว้างของห้องโดยสารนะคะสำหรับคันนี้นะคะนัตตี้จัดทำให้กับลูกค้าเป็นเบาะหนังนะคะ ซึ่งเดิมๆมากับตัวรถจะเป็นเบาะผ้าคันนี้เปลี่ยนให้จะเป็นเบาะหนังลูกค้าเลือกมาเป็นเบาะหนังสีออกคล้ายๆสีน้ำตาลแดงเนาะสีน้ำตาลเข้มสีน้ำตาลแดงประมาณนี้ ซึ่งในส่วนของตัวเบาะค่ะลูกค้าเลือกได้อยากได้สีอะไรนะคะตะเข็บได้สีอะไรเลือกได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอนัตตี้ก็จัดเปลี่ยนให้ด้วยเช่นกันตัวนี้จะเป็นหน้าจอ Android นะคะ ดู YouTube ได้นะคะแล้วก็มีระบบนำทางมาให้ด้วยในตัวเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของแคปนะคะ ก็จะมีเบาะแคปมาให้ลูกค้าอย่างเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ห้องโดยสารถือว่ากว้างขวางเลยนะคะสำหรับแคปรุ่นนี้ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้นะคะ ดูรีวิวจบแล้วนะคะ แคปหน้าจอทักไลน์หานัตตี้ได้เลย หรือโทรสอบถามข้อมูลได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง สอง แปด แปด เจ็ด นะคะ เป็นเบอร์ของนัตตี้เองนะคะ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะคะ จะเป็นเพจ Facebook M&N FORD เช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าทักหานัตตี้ได้เลยนะคะ บอกว่ามาจาก Channel M&N FORD นะคะนัตตี้ดูแลเป็นพิเศษเลยสำหรับลูกค้าทุกท่าน อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้เดี๋ยวนัตตี้ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ทางด้านล่างด้วยนะคะ พร้อมกับ location ของโชว์รูมนะคะ Ford Auto Gallery Pathumthani อย่าลืมนะคะ กดสั่นกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนัตตี้ค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสวัสดีค่ะ